สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ลุ้นอีกรอบ สมชัยลั่น ไพบูลย์ระทึกแน่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน สิ้นสภาพสสหรือไม่ ปมยุบพรรคประชาชนปฏิรูป ย้ายซบพลังประชารัฐ นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งกกต.โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าลุ้นอีกรอบ พรรคประชาชนปฏิรูปของไพบูลย์นิติตะวัน ได้รับการรับรองจดทะเบียนตั้งพรรค เมื่อ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผู้สมัครสสเขต สามร้อยยี่สิบ คน บัญชีรายชื่อ สี่สิบ คน ได้คะแนนรวมทั้งประเทศ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยแปด คะแนน หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ย คือได้มาเฉลี่ยเขตละ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คะแนน ผลการคำนวณแบบปัดเศษโดยกกต.ทำให้พรรคนี้ได้สสบัญชีรายชื่อมาหนึ่งคน เป็นหัวหน้าพรรค ชื่อไพบูลย์นิติตะวัน หลังการเลือกตั้งได้มีการยุบพรรคตัวเอง โดยกกต.มีประกาศเรื่องการสิ้นสภาพของพรรคเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเขาได้สมัครเข้าพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัญหาคือการสมัครเข้าพรรคดังกล่าวเพื่อให้คงสภาพการเป็นสสที่เมื่อพรรคการเมืองถูกยุบกรณีนี้ยุบเองต้องหาพรรคการเมืองใหม่ภายใน สามสิบ วันนั้นถูกต้องชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เพราะในช่วงเวลาดังกล่าวพรป.พรรคการเมืองยังกำหนดให้เขาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคต่อไปจนกว่าจะมีการชำระบัญชีเป็นที่เรียบร้อยปมสำคัญคือ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น สาม วันหลังจากกกต.ประกาศให้พรรคสิ้นสภาพนั้น นายไพบูลย์ยังต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคจนกว่าจะชำระบัญชีจะแล้วเสร็จ ซึ่งเป็นไปตามพรบพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบห้า วรรคสอง และจนถึงวันนี้ล่วงเลยมากว่า สอง ปี สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ยังดำเนินการเรื่องชำระบัญชีพรรคประชาชนปฏิรูปไม่แล้วเสร็จ นี่คือประเด็นหนึ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ความเป็นสสของนายไพบูลย์สิ้นสุดลง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอฟังคำวินิจฉัยของศาลอย่างใจจดใจจ่อด้วยครับ การชำระบัญชีของพรรคประชาชนปฏิรูปไปถึงไหนแล้ว หก กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง กกต.ประกาศให้พรรคประชาชนปฏิรูปของไพบูลย์นิติตะวัน สิ้นสภาพพรรคการเมือง หก ตุลาคม หกสอง ครบกำหนด สามสิบ วัน ตามพรบพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบห้า ที่กำหนดให้หัวหน้าพรรคการเมืองส่งบัญชีและงบแสดงฐานะในทางการเงินให้กกต.จากนั้นให้กกต.ส่งให้สตง.ชำระบัญชีให้เสร็จใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่ได้รับเอกสารจากกกต.หากไม่เสร็จขยายได้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ลองนับเวลากันหากไพบูลย์ส่งตรงเวลาคือ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กกต.ตรวจสอบความเรียบร้อยให้อีก หก เดือน ประมาณ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งให้สตง.สตง.มีเวลาเต็มที่ หนึ่ง ปี ต้องไม่เกิน หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไม่มีการตอบกลับจากสตง.ว่าผลการชำระบัญชีของพรรคคุณไพบูลย์ถูกต้องหรือไม่ สตง.จะรับข้อบกพร่องนี้หรือไม่ หรือจะชี้นิ้วกลับว่าเกิดอะไรขึ้น ขอคำตอบจากท่านผู้ว่าสตง.ด้วยครับทั้งนี้นายสมชัยยังได้โพสต์ข้อความระบุว่าแก้รัฐธรรมนูญไม่เสด็จร่างแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรป สส ที่อยากได้ดังใจอาจจะยาก หนึ่ง พรรคเดียวกัน เบอร์เดียวกันทั้งประเทศ ทั้งเขต และบัญชีรายชื่อทำไม่ได้ เพราะยังไม่แก้มาตรา เก้าสิบ ที่ระบุว่าต้องส่งเขตก่อนจึงจะสมัครบัญชีรายชื่อได้ ดังนั้นจะเอาอย่างพรป สส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ให้สมัครบัญชีรายชื่อก่อน เพื่อเอาเบอร์และสัปดาห์ถัดไปค่อยไปสมัครเขต ทำไม่ได้ ขัดรัฐธรรมนูญ สอง คำนวณบัญชีรายชื่อแบบคู่ขนาน เอาคะแนนทั้งประเทศ เทียบเป็นสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน คงต้องเถียงกันอีกเยอะ เพราะไม่ตัดมาตรา เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสี่ ทิ้ง คำที่ปรากฏเหลือ คือจำนวนสสที่พึงมี และจำนวนสสบัญชีรายชื่อที่พึงได้รับ แล้วภายในหนึ่งปี หากมีการเลือกตั้งใหม่เพราะทุจริต ยังต้องให้เลือกบัตรสองใบด้วย เพราะต้องคำนวณสสพึงมีใหม่ สาม เรื่องจะปัดเศษอย่างไร เรียงจากเศษมากสุดไม่ต้องคำนึงขั้นต่ำ หรือปัดเศษให้เฉพาะพรรคที่มีคะแนนเกินขั้นต่ำ แบบที่ไพบูลย์ผู้เคยได้อานิสงส์จากการปัดเศษแบบแรก แต่คราวนี้จะเอาแบบที่สอง ไม่เผื่อพรรคเล็ก เป็นการงอกจากหลักการในรัฐธรรมนูญ เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้สี่ เรื่องอื่นๆ เช่น กรอบเวลาในการแบ่งเขต สี่ร้อย เขต การยืดหรือหดเวลาการใช้สิทธิ การใช้สิทธิผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นทางเลือกสำหรับคนไทยในต่างประเทศ การนับคะแนนที่สถานทูตไม่ต้องส่งบัตรกลับมาประเทศก่อนเวลาปิดหีบ เป็นเรื่องที่กกต.ต้องพิจารณาโดยยึดประโยชน์และความสะดวกของประชาชนเป็นหลัก ไม่ใช่เอาแค่กกต.สะดวก เห็นว่าบ่ายวันนี้กกต.
จะไปพบรองนายกวิษณุ จึงฝากประเด็นเหล่านี้คิดด้วย ดีแล้วที่รีบคิด แต่ท้ายสุดต้องให้สภาเขาตัดสินครับ แต่เสนอสิ่งที่ถูกต้องสมบูรณ์ ดีกว่าเสนอแบบไม่คิด แล้วมีปัญหาให้วุ่นวาย คิดไตร่ตรองด้วย เตือนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ